โรงเรียนสามัคคีธรรมอิสลาม ร่วมกับชุมชนปากลัด จัดการแข่งขันกีฬาฟุตซอล เชื่อมความสามัคคีบ้านปากลัดครั้งที่หนึ่ง ณ สนามโรงเรียนสามัคคีธรรมอิสลาม นายมูชดดิก ศาสนอนันต์ ครูใหญ่โรงเรียนสามัคคีธรรมอิสลาม เป็นประธานการแข่งขันกีฬาฟุตซอล เชื่อมความสามัคคีบ้านปากลัดครั้งที่หนึ่ง โดยมีนายสุริยนต์แมชชิรี เป็นประธานการจัดแข่งขัน สำหรับการจัดแข่งขันกีฬาฟุตซอล มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างทักษะการเล่นกีฬาฟุตซอลให้ถูกต้องตามกติกาและมารยาท รวมถึงการส่งเสริมด้านความสามัคคี ความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย รวมทั้งเสริมสร้างสุขภาพพลานามัยให้เยาวชนห่างไกลจากยาเสพติด สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ มีทีมนักกีฬาจากชุมชนต่างๆ รวม สิบหก ทีม เข้าร่วมการแข่งขัน สำนักข่าว พี เอ็น เอ็น News รายงาน